สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่วง Test Drive นะครับซึ่งเมื่อก่อนสงกรานต์เนี่ยก่อนครับสำหรับผมเนี่ยก็ได้ไปทดลองขับ
ครับ ครับ
Honda e:N1
ครับ
หรือที่ชาวบ้านทั่วไป เขาจะเรียกกันว่าเป็น เอช อาร์ วี ไฟฟ้า
อ่า เป็นเวอร์ชันไฟฟ้านะครับทรงเหมือนกันนะครับ
อ่านะฮะ
หน้าตาเหมือนกัน
ครับวันนั้นทาง Honda เขาก็จัดให้มีการเชิญสื่อมวลชน แล้วก็ไปลองขับกันจากเส้นทางโรงงานของ
ครับ
Honda ที่แถวบางชัน
แถวเสรีไทยนู่นฮะอ่าครับครับ
นะตอนนี้สำนักงานใหญ่เขาไปอยู่ที่นั่นนะเดินทางไปนครนายกที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะก็ระยะทางไปกลับก็ราวๆสักเกือบเกือบสี่ร้อย
อืม ครับ
สามร้อยกว่าๆนะฮะ
อ่า ครับ แต่รถคันนี้เขาคุยว่าได้ห้าร้อยตามตามสเปคมันนะครับได้ห้าร้อยครับ
อ่าตามสเปค ที่ Honda เขาระบุมานะครับเขาบอกว่าต่อชาร์จเนี่ยได้ห้าร้อยกิโลเมตรแต่ถ้าเป็นเราๆท่านๆเนี่ยผมว่าสักสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยจะ safe
ครับครับ อืม ครับ สี่ร้อยก็โอเคแล้วนะฮะ เต็มที่แล้ว
นะ
อย่าไปคาดหวังว่าได้ห้าร้อยนะครับก็ลดลงมาสักร้อยหนึ่งอ่ะการใช้งานจริงก็ลดไปร้อยหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ เผื่อรถติดเผื่อเราใช้ระบบไฟฟ้าข้างในรถอะไรเยอะ
อ่า อาจจะอาจจะเร่งมากช่วงแซงเซิงอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องใช้ความเร็วแล้วก็จะใช้ไฟเปลืองหน่อย
อืม ครับก็เริ่มกันจากรูปร่างหน้าตานะฮะรูปร่างหน้าตาภายนอกก็ต้องยอมรับกันว่ามันก็คือ เอช อาร์ วี ดีๆ นี่เองนะฮะ
ครับอาจจะมีการปรับปรุงล้อเลื่อนให้หน้ากระจังกระเจิง เพราะมันไม่ต้องมีระบายความร้อนแล้วก็เป็นแบบสไตล์ อี วี นะ รถ อี วี เขาก็เป็นหน้าตาแบบเนี้ย
แต่ว่าเมื่อเทียบกับ เอช อาร์ วี ตัวธรรมดาที่เป็นไฮบริดนะไอ้เจ้า
ครับ อ่า
e:N1 นี่แม่หน้าสวยนะ
อ่า
ข้างหน้าสวยโดยเฉพาะ
ดูดูทันสมัย
แผ่นที่ปิด
ครับครับ
ปิดกระจังหน้าเนี่ย
ฮะฮะ
แล้วก็ตรงโลโก้ Honda อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเปิดมา
มาดูโมเดิร์นขึ้น ฮะ
เปิดมาเป็นไอ้ที่ชาร์จ
อ่า ครับ
ใช้เป็นระบบกลไก
ครับ
นะกลไกผสมกับไฟฟ้าด้วยไอ้ไอ้ฝาเปิดเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะ
ตัวนี้เขาบอกว่าน้ำหนักมากกว่า เอช อาร์ วี ธรรมดามา สองร้อย โลนะครับ ก็คงเป็นน้ำหนักของเรื่องแบตนะ
อืม
หนักๆก็เรื่องแบต เพราะว่าแบตเนี่ยหนักมาก เป็นร้อยๆโลนะครับ
เอช อาร์ วี ปกตินี่สักเท่าไหร่นะคุณนะน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อย
พัน พันสี่
นะฮะอันนี้
ตัวนี้ก็เป็น พันหกร้อย
ตามสเปคเขาบอกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสองกิโลกรัม
ฮะประมาณตีว่า สองร้อย โลนะครับก็ประมาณสามคนน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่สามคนนั่งไปด้วยนะ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
แต่ว่า Honda เนี่ยเขาคุยให้เราฟัง
อืม
เขาบอกว่าแพลตฟอร์มของ e:N1 เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มตัว
ครับ อ่า
แต่ว่าผมก็ยังตังหงิดตังหงิดใจนะคุณแนะเพราะว่า
อาจจะเสริมด้านล่างสู้แชสซีเซอร์ใหม่มั้ง เพราะว่ายังก็ต้องทำใหม่ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะขึ้นอีกนะ
คือไอ้ใต้ท้องเนี่ยผมตังหงิด
อ่า
มันติดใจเห็นแบตเตอรี่
อ่าฮะฮะ มันอันตรายนะอ่า
มันห้อยลงมา
แล้วมันกระแทกกระเทกอะไรนี่หลายตังค์นะ
เออแล้วก็มีเขาทำเป็นแผ่นพลาสติก
<laughs> ครอบไว้
ครอบไว้เป็นเหมือนกับเหมือนกับเป็นกาดอีกชั้นหนึ่งแต่มันแต่มันก็แหมตะขิดตะขวงนะ
อืม การกาดแต่มันไม่ไหวหรอก แต่ห้ามชนนะชน ชนไม่ได้นะ ชนนี่เรื่องใหญ่นะครับ
อืม
หลายตังค์นะ เห็นเนินอะไรต่ออะไรเบาๆนะเข้าไป เพราะว่ามาเจอกันเยอะ
เออ
เคสที่ว่าเจอใต้ท้องไปขูดโน่นขูดนี่ หรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ย โอ้โห เจอตัวไอ้พลาสติกเนี่ยแตกปุ๊บ แล้วก็ถ้าแบตมีปัญหาเนี่ย แบตเสียหายเนี่ย โอ้โห มันมัน
หลายตังค์
มันหลายแสนเลย เป็นแสนนะ ไม่ใช่เป็นหมื่นครับ เป็นแสน
ซึ่งจริงๆผมว่าถ้าแพลตฟอร์มเนี่ยไอ้ฟลอร์แผ่นข้างล่างเนี่ยออกแบบมาสำหรับเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่มันน่าจะซ่อนเข้าไปซ่อนเข้าไปได้ดีกว่านี้นะ
ต้องป้องกัน มันต่ำไปหน่อย แล้วยิ่งตอนน้ำท่วมน้ำเทิมนี่ก็อาจจะได้ระดับหนึ่งนะ แต่ผมก็ว่ามันก็ต้อง
อ่า
safe ไว้ก่อนสูงไว้ก่อนดีกว่านะ
อืม อย่างที่เราคุยนะรูปร่างหน้าตาภายนอกก็โอเคดูหล่อดี
อ่า ดูสวยครับ
นะ
สวย มันเห็นทางแตกต่างชัดเจนนะ
แล้วก็ติ ติอย่างเดียวคือท้องห้อยไปหน่อย
ใช่ใช่มันทำให้ใต้ท้องมันสูงจากพื้นน้อยลงไปหน่อยนะ
<laughs> นะฮะ อืมถ้าเกิดซ่อนแบตได้สวยงามดีกว่านี้นะแหมจะ perfect
ครับ มันจะใช้งานได้สบายใจขึ้นนะ
นะฮะ อืมแล้วก็ สำหรับ e:N1 เนี่ยนะครับ มีให้เลือกสีเดียว
สีขาวเออครับ
สีเดียวเกรดเดียวไม่มีไม่มีเวอร์ชัน อี แอลไม่มีเอ็กซ์
ไม่มีไม่มีไม่ต้องไม่ต้องมีเลือกไม่ต้องเลือกเยอะ
แอลไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเลือกครับ มีเวอร์ชันเดียวให้เลือกเลย แล้วก็เป็นสีขาวสีเดียวด้วย
และที่สำคัญคือเขาไม่มีขายถ้าเผื่อท่านอยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยไปซื้อไม่ได้นะครับเขาไม่มีขายแบบจะมาซื้อแล้วจอดที่บ้านและใช้งานอย่างส่วนตัวไม่ได้เพราะว่าต้องไปเช่าอย่างเดียว
อืม อืม ครับ ก็ Honda ก็ได้มีการจับมือกับพันธมิตรหลายๆเจ้านะฮะที่เป็นบริษัทให้เช่ารถยนต์เนี่ย
ครับ อ่า รถเช่ารถเช่าอะไรนะ
พวกยี่ห้อดังๆในบ้านเราต่างๆเนี่ย
ครับครับครับ
แล้วก็
หรือหน่วยงานต่างๆนะ
อ่า เขาก็จะเริ่มต้น อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะฮะประมาณ
ครับครับ
สองหมื่นเก้าพัน บาท ตีกลมๆ สามหมื่น อ่ะต่อเดือน
สามหมื่นต่อเดือนนะต่อเดือนเออ
แต่ระยะเวลาการเช่า สี่ ปี
อ่า
ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเช่าต่ำกว่านั้น อย่างเช่นเช่า สอง ปี ปีหนึ่ง หก เดือน
อ่า
หรือรายวันเนี่ย
ครับ
ราคามันก็จะสูงขึ้นอืม
จะสูงขึ้นนะฮะ
ราคาค่าเช่านะฮะ ก็จะสูงขึ้น
แต่ถ้าคุณจะไม่อยากเช่ายาวๆอย่างนั้นคุณอาจไปติดต่อบริษัทรถเช่าที่คุณบอลบอกนะว่าเออขอเช่า
อืม อยากลองใช้อ่ะ
กลับไปเที่ยวลองเออสักสองสามวันไปเที่ยวหัวหินดูเอ้ยเออเช่าดูแต่จ่ายแพงหน่อยนะคือคือแพงอยู่แล้วเช่าระยะยาวมันถูกกว่านะครับก็ถ้าเช่าเป็นวันๆอ่ะสามวันอาจจะคือผมคิดว่าแพงกว่ารถทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ก็เลยลองอ่า
อ่า อืม อืม ใช่ ตีกลมๆนะ เมื่อกี้สี่ปี สี่ปีสามหมื่นนะ วันละพัน
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเช่ารายวันนี่ผมว่าอาจจะวันละสักสองพัน
อ่าประมาณนั้นก็สนุกสนุกกันนะเช่าลองใช้ดูว่าเป็นยังไงอยากสัมผัสนะ
ครับ
ยอมจ่ายสักสองสามพันหรือหกหกเจ็ดพันอะไรเงี้ยประมาณสองสามวันเนี่ยเช่าไปขับยาวๆหรือลองขับสักวันหนึ่งอ่ะถ้าเผื่อจะลองใช้ดูนะเช่าได้เช่าได้ลองนะครับขับเลยแต่ว่าต้องไปคุณไม่ได้ติดต่อ
อืม
Honda นะคุณติดต่อแต่บริษัทเช่าต่างหากอีกนะครับไม่รับ
ที่ Honda ไม่มี
อ่าฮะ
จะต้องผ่านบริษัทเช่าอย่างเดียว
โอเค
เพราะว่า
ครับ
Honda เขาไปดีลเรื่องธุรกิจอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตครับที่โรงงานปราจีนนะครับไม่ได้ว่าเอามาจากญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ อืม ไม่ใช่ใช่
คือตัวที่โชว์โชว์เนี่ยเอามาจากญี่ปุ่นแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาผลิตที่เมืองไทยนะครับที่โรงงานปราจีน
ครับ เข้าไปสัมผัสแรกเข้าไปในห้องโดยสาร ทุกอย่างเป็น เอช อาร์ วี หมดยกเว้นแผงหน้าปัดมาตรวัด
อ่า อ่าเขาจะมันจะมันจะไฮเทคหน่อย
มันก็จะมี
เฟี้ยวฟ้าวหน่อย
มี มันจะมีแท็บเล็ตตรงกลาง
อ่า
ตามสไตล์รถ
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ไฮเทคทั้งหลายหนึ่งอัน
อ่า อ่ามี
แล้วก็ตรงหน้าจอเนี่ย
แดชบอร์ด
จอแดชบอร์ดตรงผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแผ่น
ฮะ อ่า
เหมือนกับแท็บเล็ตอันเล็กๆอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
เหมือนเหมือนเล่นเกมอ่ะ
อืม ก็ที่จะแตกต่างไปจากเอชอาร์
ครับ
วี ทั่วไป
อืม
ส่วน อารมณ์เบาะนั่งเข็มขัดนิรภัยอะไรต่างๆนี่
มีหมดครับ
ก็คือ เอช อาร์ วี
แล้วเบาะครับเบาะนั่งเหมือนไหมเหมือน
แท้ๆเหมือนก็เหมือนเหมือน
เหมือนเลยใช่ไหมอ๋อไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ
หน้าตาเหมือนกันหมด อืม
ล้อใช้ขนาดเท่าไหร่ล้อใหญ่ขึ้นไหม
ล้อนะฮะ เท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว
อ่าสิบแปดนิ้วเท่า
สองสองห้าห้าสิบ
เท่ากับตัว อาร์ เอส แต่ลายเป็นคนละลายลายมันจะดูไฟฟ้าไฟฟ้าหน่อยนะ
อืม ลายเขาดูจนแบบมัน
modern modern
โมเดิร์นไฮเทคหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยางก็แน่นอนว่าคงจะต้องเป็นยางสเปคพิเศษ ซึ่งไม่ใช่ยาง
ครับ อ่าอย่างรับน้ำหนัก
อืม
อย่างสเปค อี วี นะฮะ
อืม ผมก็จะมีปัญหานิดหน่อยกับ <laughs> พวกรถไฟฟ้า ไม่รู้ว่ามันสตาร์ทหรือยัง หรือไม่ยังไม่สตาร์ทอะไรยังไง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่มันมีเข็มวัดรอบวัดเริ่มให้ดูนะ
เออ มันเหมือนเครื่องไฟฟ้าคุณนะ
มันเงียบหมด
กด on กด off แล้วเรา
เหมือนเราขับรถกอล์ฟอ่ะ <laughs> เงียบ
เออแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ กดลงไปนี่มัน on หรือยัง มันพร้อมไปหรือยังอะไรยังไงผมยัง
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
<laughs> ค่อนข้างมีปัญหาอยู่นิดหน่อย
ใช่ใช่มันเงียบมากไงมันไม่มีสัญญาณบอกอะแต่คนก็ชินๆก็อาจจะรู้นะแต่เราเราพอดีเราไม่ได้ใช้ประจำนะเราไม่ค่อยได้ทดสอบรถไฟ
อืม อืม อ่าคนที่เขาจะ เออ
อี วี บ่อยๆ
ผมขึ้นไปปุ๊บ กดอะไร เอ๊ะ มันไป มันพร้อมไปหรือยังวะ มันพร้อมเนี่ย
แค่แค่ไฮบริดบางทียังเงียบเลยนะไฮบริดเราก็เอ๊ะสตาร์ทบางทีไฮบริดเนี่ยเราลงจากรถเราก็ลืมดับเครื่องมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันเราก็งงๆเหมือนกันแล้วก็เอ้ยอ้าวกลับมาสตาร์ทเครื่องดีมันน้ำมันไม่หมดนะครับเพราะว่าเราลืมเราลืมกดดับนะ
อืม อ่า ครับ อืม <laughs> อืม
ความที่มันเงียบอะแล้วมันไม่มีอะไรโชว์
ก็อย่างว่านะเราไม่ได้อยู่กับเขานาน
นะเราเป็นของใหม่สำหรับเรา
ถ้าเกิดอยู่กับเขาสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยเออเราก็จะรู้ว่า
อ่าอ่าชินแล้วเรารู้แล้วให้ต้องปิดดับ
อืม
ก่อนก่อนลงรถต้องดับให้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้เราได้สัมผัสอยู่กับเขาก็ประมาณสัก
ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ
สี่ห้าชั่วโมงนะแล้วก็ขึ้นปุ๊บกระโดดขับเลย
อ่า จบแล้ว อ่าฮะเรายังไม่ทันปรับตัวนะ
อ่า อืมก็จากเส้นทางที่เดินทางออกไปเนี่ยเราก็เริ่มจากบางชัน
อืม
แล้วก็ขึ้นทางด่วนวงแหวน
อ่ากาญจนา
วงแหวนตะวันออก
ตะวันออกวิ่งขึ้นไปทางไอ้
ไปทาง
องครักษ์กันนะอ่าอ่าครับ
อ่าไปองครักษ์ผมก็เรียกผิดๆถูกๆไง
อ่าใส่หมายเลขเก้า
<laughs> ไอ้วงแหวนอันเนี้ย แล้วก็ลงตรงรังสิตนะฮะเพื่อจะวิ่งเส้นรังสิตนครนายก
ล้อคลองรังสิตไปนะ
อ่าล้อคลองไปเรื่อยๆก็เจอทั้งรถติดรถไม่ติดอะไรต่างๆ
นะลงวิ่งยาวๆได้ใช้ความเร็วได้นะ
อืม แล้วก็มีทั้งช่วงโล่งๆให้เราได้ลองประสิทธิภาพที่ผมประทับใจมากจริงๆเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคุณแนะอัตราเร่ง
สมรรถนะดู อืม
โอ้โห
ปื๊ดเลยนะแบบเร็วมากรถไฟฟ้านี่ขับเร็วเร็วแบบนึกไม่ถึงนะ
มันมา มันมาทันอกทันใจมาก
ใช่รถน้ำมันนี่ถ้าจะเร็วขนาดนั้นต้องต้องโมเยอะนะ
อืม แล้วก็มันทำให้ผมบางทีก็แหยงๆนะเพราะบางทีเราเร่งแซงเนี่ย
ฮะ มันเร็วแล้วไม่รู้
คันหน้าเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราจะเร็วขนาดนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่มาเงียบๆเลย
เผื่อเขา แวบออกมาเงี้ยโอ้โหเพราะผมเจอหลายลูกเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ คือเห็นไกลๆไง
อ่า
สมมติเรามาวิ่งร้อยกับวิ่งร้อยห้าสิบเนี่ยระยะแค่เห็นไกลๆเขาก็แป๊บเดียวมาถึงตัวแล้วเป็นปกติที่เจอปัญหาเนี่ยเวลาเราวิ่งเร็วๆนะครับ
อืม อืม อืมคือบางทีเขาเห็นว่าเราอยู่เลนซ้ายปุ๊บพอเราแซงออกเขาไม่คิดว่าเราจะมาถึงตูดเออ
เขาก็ไม่ได้แกล้งเราหรอก <laughs> แต่ว่าเรามาเร็วเขาระยะห่างมันแล้วมันใช้เวลาแป๊บเดียวถึงตัวเขาแล้วอ่ะมันจะเร็ว
ใช่เพราะฉะนั้นก็
รถไฟฟ้าต้องระวังเพราะมันเร็วมากนะครับ
เพราะฉะนั้นท่าน
จะประมาท
อ่าท่านผู้ฟังที่ใช้รถ
ต้องเผื่อเผื่อไว้หน่อยเผื่อคนอื่นจะจะไม่รู้ว่าท่านขับเร็วแต่ก็ไม่แต่ถ้าเกิดใช้ความเร็วคือมันมีปัญหาตรงตรงที่เราแซงเนี่ยแต่ถ้าความเร็วสูงเนี่ยร้อยยี่สิบเนี่ยมันก็พอละแต่ถ้าถ้าไม่เกินความเร็วร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะพอกะกันได้นะ
ครับ อัตราเร่งดีๆเนี่ย อืม อืม ได้เจอแบบลูกฉุกเฉินหลายลูกเนี่ยแล้วก็ใช้อัตราเร่งช่วยเนี่ย
อ่า ครับ
โอ้โหมันช่วย
ก็รอดไปเยอะ
ช่วยให้
ปลอดภัย
แซงได้อย่างปลอดภัยอ่ะ
ครับครับ
อ่านะฮะแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าเราเร็ว
ใช่มันก็ มันมันก็ดาบสองคมนะเร็วมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะ
แล้วก็ช่วงล่างช่วงล่างนี่หลายๆคนขับก็ชมนะว่าช่วงล่างค่อนข้างดี
มันหนึบอะไรเงี้ยเห็นคนคนเขาชมกันเยอะ
อืม ช่วงล่างค่อนข้างดีเขาบอกว่านิ่งแน่น
อืม
ดีกว่า
เอช อาร์ วี ปกติใช่ไหมเพราะน้ำหนักมันก็ขึ้นมาอีกสองร้อยโลนะเขาเขาเซ็ตเครื่องรางใหม่อยู่แล้วและยางก็เป็นยาง
ดีกว่าปกติอ่า อืม
อี วี อยู่แล้วนะมันก็หนึบขึ้นแบบมันก็มีโดยพื้นฐานมันก็จะแน่นขึ้น
ผมว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากน้ำหนักนะคุณแนะที่เพิ่มขึ้นทำ
ใช่น้ำหนักสองร้อยโลนี่เยอะนะฮะสามคนเท่าผู้ใหญ่สามคนแหละ
ทำให้รู้สึกว่ารถมันหนักแน่นขึ้น
ใช่ใช่แล้วก็เซ็ตช่วงล่างให้รับกับไอ้ตัวแบตนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มท้ายหรือเพิ่มหน้า
เพิ่มตรงกลางเลยนะ
แต่มันเพิ่มตรงกลางมันก็เป็นการกระจายกระจายน้ำหนักไปรอบคัน
อ่าอ่าอ่าซีจีที่ดีฮะใช่ใช่
ไอ้ถ้าเอาคนขึ้นไปนั่งเนี่ยเพิ่มน้ำหนักจริงแต่มันลง
อ่ามันซ้ายขวาไม่เท่ากัน
มันลงหลังลงซ้ายลงขวา
<laughs> ไม่ balance ไม่ balance ใช่
อืม
อันนี้มันมันเท่ากับ balance แล้วก็กดลงไปมันก็จะแน่นขึ้นนะนะ
อืม อืมก็วันนั้นเราไปก็ผมไปกันสามคน
นั่งกันกี่คนครับหลายคนไหมอ่าสามคนครับ
ก็มีผมมีคุณเจี๊ยบแล้วก็มีคุณนาทัศน์ของ มอเตอร์ทีเวีย
ครับพากันขับไปนะ
ก็ได้ลอง ผลัดกันขับก็เริ่มสตาร์ทเนี่ยคุณอาทัศน์ลองก่อน
ครับ
นะแล้วผมก็ไป
เราเป็นคนโดยสารไป
ผมก็ไปสลับที่นู่น
ครับไปกิโลครับไปกลับนี่ชักสี่ร้อยโลนะถึง
ประมาณสี่ร้อยกิโลแต่
อืม ก็ยังมีไฟเหลือนะ
แต่ว่าคันผมเนี่ยไม่ไม่ได้จับประหยัดเลยซัดกันแบบ
อืม อ่าขนาดซัดก็ยังกลับได้นะ
ซัดกันแบบใช้งานจริงๆ
ลองเต็มที่เลย
อ่าทั้งคุณ
เร็วผมว่าเร็วกว่าปกติด้วยนะครับ
ทั้งคุณอาทัศน์ทั้งผมเนี่ย
เออก็ลองดูเลยอยากลองดูเออ
บอกว่าเอ้ยลองแบบ ลองแบบชาวบ้านเลย
ดูว่าจะหมดไหมนะครับก็คือใช้จริงด้วยผมคิดว่าบางช่วงอาจจะเร็วเร็วมากกว่าเพราะเราอยากลองนะ
อืม อืม ก็อัตราเร่งที่ผมบอกที่น่าประทับใจแป๊บเดียวเองคุณนะ
ใช้ขึ้นเร็วมาก
ขึ้นไปแตะร้อยหกสิบแล้วอะ
ใช่ฮะไม่รู้เรื่องเลยแหละเพราะมันเงียบด้วย
อืม ขึ้นไปเร็วมากอัตราเร่งดีมากเรียกว่าเครื่องเทอร์โบเทอร์โบนี่มีงอนน่ะ
ครับ ครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมีหน่อย
อ่า
เหนื่อยนะครับ
แล้วก็ขับไปชาวบ้านก็มองมองอยู่เหมือนกัน
อืมเพราะแปลกคนรู้นะว่าไอ้ตัวนี้เป็นไฟฟ้า
อืม
คนส่วนมากจะเขารู้ข้อมูลกันอยู่แล้วว่าตัวนี้ Honda ทำไฟฟ้าและรูปร่างมันก็มันแตกต่างกับตัว
ครับ
เอช วี ปกตินะครับวิ่งตามถนนนี่สะดุดตา
ต้องยอม ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Honda เนี่ยทำรถได้ดีจริงๆ
ฮะ
ถึงแม้จะช้าไปบ้าง
อืม
อะไรไปบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือขายไม่ได้
ครับ
<laughs> ไม่สามารถที่จะตั้งราคาขายได้
เพราะ ก็คือคนเขาคำนวณกันมานะยังไงเนี่ยมีแต่แต่สองล้านหรือว่าล้าน
อืม
ยังไงเกินล้านห้าอยู่แล้วนะครับแต่ล้านแปดมี
ใช่ใจผมคิดว่าต้องมี
นะครับ เอ่อคือผมไม่รู้ตัวเลขจริงๆนะว่ามันมันสมมติขายเนี่ยต้องขายเท่าไหร่ต้นทุนผมไม่รู้แต่ว่าคาดกันว่ายังไงก็อยู่ระหว่างล้านห้าถึงสองล้านเนี่ยมีเลขแปดนะแต่ว่าโหเลขแปดก็คิดถูกแล้วนะ
ต้องมี ต้องมีเห็นแปดอ่ะ อืม
Honda คิดถูกแล้วที่ไม่เอามาขายเพราะว่าล้านแปดนี่คุณจะค่อนข้างเหนื่อยแหละโอ้โหในขณะที่
ครับ อืม
อี วี ก็ล้านต้นๆไม่ถึงล้านก็มีแล้วแล้วมันก็ body คล้ายๆกันนะแล้วก็
ใหญ่กว่าด้วย
เออและ อี วี ด้วยกันเนี่ยแล้ว option เยอะโอ้โหแล้วจีนนี่
อืม
option เยอะมากเนี่ยคุณจะเหนื่อยนะครับยังไงก็สู้
อืม
option นี้ผมก็ต้องยกให้จีนนะนะเขาเก่งในเรื่อง option แล้วก็ไอตัวเตือนโน่นเตือนนี่เขาเรื่องความไฮเทคเนี่ยเขาเยอะ
ครับ อืม
มันก็เป็นจุดขายที่ดีๆด้วยแหละไอตัว option เนี่ยแล้วมัน Honda ถึงรถคุณภาพจะดีแต่ว่าคุณเจอเปรียบเทียบกันแล้วมันบางคนเขาก็เขวเหมือนกันนะครับอาจจะไปที่จีนรถจีนเยอะ
มัน ราคาขนาดนั้นนะแล้วไปเจอแบบราคาถูกกว่าคันใหญ่กว่ามันก็เสียเปรียบแล้วนะใช่ไหมฮะ
เออ คือเทียบสมมติว่าไม่เทียบกับรถแบบเดียวกันนะอาจจะเป็นโอ้เทสลาเลยอย่างเงี้ยที่top
อืม
ของรถไฟฟ้าที่ระดับแนวหน้าแล้วเนี่ยก็โอ้มันก็ราคาประมาณนี้คนก็อาจจะเปลี่ยนใจโอ้ยได้
อืม อ่า อืม
Honda ไปเอาเทสลาอะไรเงี้ยมันก็เลยดีแล้วคิดถูกแล้วหลบเลยดีกว่าไปตังเช่าขับดีกว่านะครับถ้าขายได้ก็เหนื่อยคุณก็ต้องมีปัญหาที่ว่ามันต้องดูแลด้วยอะไรด้วยนะก็เป็นรถเช่าไปดีกว่า
ครับ อืม ก็ต้องดูเกมกันต่อไปนะครับว่าอนาคตเนี่ย Honda จะไปยังไงต่อ
ผมว่าดูทั้งอนาคตของรถญี่ปุ่นเลยแหละไม่ใช่ว่า
นะ อืม
Honda นะทั้งทั้งค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาไฮโดรเจนกันก็ก็คุยกันเยอะนะครับไฟฟ้าเนี่ยต้องดูเกมยาวๆนะอย่างน้อย
อืม
สี่ห้า ปีเนี่ยนะ
เรามาดูสเปคกันนิดหนึ่ง Honda e:N วัน เนี่ยเขาก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ เอ ซี Synchronous Motor
ฮะ
นะฮะแล้วก็ชนิดแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออน
อืม
กำลังสูงสุดเนี่ยที่เขาเคลมไว้นะฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์หรือสองร้อยสี่
อืม
พี เอส
ครับ
แรงบิดสูงสุดสามร้อยสิบนิวตันเมตร
โอ้เยอะ
อืม
แรงบิดเยอะอยู่แล้วนะครับ
ขนาดแบตเตอรี่ก็ หกสิบ สิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะฮะ ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
ครับ
ต่อชาร์จก็คือ หนึ่ง ชาร์จเนี่ยวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร
หาสบาย
ระยะทางระบบขับเคลื่อนก็เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
ๆครับ
อ่านะฮะนั่นก็คือ
มีมอเตอร์ตัวเดียวอยู่ด้านหน้านะเออ
อ่า สเปคของ Honda แต่ผมแปลกใจนะ ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยข้างหน้ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคุณนะทำไมมันจะทำเป็นพื้นที่เก็บของไม่ค่อยได้นะ
เออใส่กระป๋องกระเป๋าก็ได้นะ
นี่มันเหลือ มันเป็นพลาสติกดำๆปิดหมดนะแล้วมันเหลือช่องอยู่นิดนึง
อืม อืมวางอะไรไม่ได้เลย
วางอะไรไม่ได้เลยผม
แต่นี่เออจากกระเป๋าเดินทางสักใบนะเอออืม
เออผมดูแล้วมันจริงๆมันน่ามันน่าจะทำอะไรได้ประโยชน์ได้กว่านี้
ใช่ใช่ใช่ผมสังเกตหลายทีมกันเปิดฝากระโปรงมันที่มันเหลือนะ
อืม เครื่องหายไปทั้งตัว
ใช่ใช่แล้วแบตเตอรี่มันก็อยู่ใต้ท้องรถมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเครื่องยนต์หายไปเลย
อืม เออ ฝรั่งเรียกว่าฟรังก์อ่ะ
อาจจะเรื่องของมอเตอร์ปั่นอะไรเราก็ไม่รู้นะมันมันอยู่ด้านหน้านะมันขับเคลื่อนรถหน้ามันคงมีมอเตอร์มอเตอร์
แม่งมัน ทำเป็นถาดเลยเก็บของเลยสักนิดนึงก็ยังดี
เออ เก็บอะไรสักดีนะใส่กระเป๋าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ได้ก็ดีนะอ่า
อ่าใช่เออผม ผมมองว่าว่าเก็บเครื่องมือ
ฮะ
เป็นถาดแล้วแบบเป็นกล่องเก็บเครื่องมือ
หรือว่าเครื่องดับเพลิงดับเพลิงอะไรเงี้ยเพราะว่ากันไว้นะ
อืม โอ้ยลืมไปลืมพูดอีกหลายเรื่องเลยคุณนะ อย่างเช่นเรื่องไอ้เกียร์เนี่ยนะโหมดขับขี่เนี่ยเขามีให้เลือกได้ทั้ง
อ่าครับ
Sport Normal Econ
อ่าครับ
นะฮะ ได้สามโหมด แล้วก็มีระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัยด้วยนะฮะก็คือ
อืม
Paddle Shift เนี่ย
อ่าครับครับ
แต่ว่ามันมันไม่เหมือนเกียร์ มันมันบอกไม่ถูกคุณนะ มันลบเนี่ยรถมันก็จะหนืดขึ้น
อืม
เหมือนกับเวลาเราต้องการลงเนินขึ้นเนินอะไรต่างๆ
อืมอืมอืม
พวกนี้แต่มันมันไม่ได้เป็นแบบเป็นเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์สามอะไรกัน
อ่ามันไม่ใช้มอเตอร์ดึงอะไรเงี้ย
มันก็น่าจะประมาณเหมือนกับแบบไอ้ regen นะอ่าก็คือมีการหน่วง
เรเจนเนี่ยฮะ อ่าคล้ายคล้ายอารมณ์คล้ายขับรถน้ำมันคือ
มอเตอร์
change เกียร์อะไรเงี้ยนะ
อืม อ่านะครับประมาณนี้ที่ผมถูกใจอย่างหนึ่ง ปกติ Honda ซึ่งรถธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เป็นกล้องส่องทางด้านกระจกมองข้างด้านซ้าย แล้วมาขึ้นที่จอ
อ่า ใช่ใช่
แต่ว่าใน อี เอ็น วัน เนี่ยจะเป็น Blind Spot Monitoring
อืม
เตือนที่กระจกทางกระจกมองข้างซ้ายและขวา
ไฮเทคขึ้นหน่อย
อืม ซึ่งผมว่ามัน
ก็ชัดเจนเลยนะขับสบายใจดี
มันค่อนข้างจะได้ประโยชน์มากกว่านะ
มามันไม่ไม่ค่อยพลาด
เพราะว่าไอ้เจ้ากล้องนั่นมันเฉพาะข้างซ้ายอย่างเดียว
ใช่ใช่
ใช่ไหมข้างขวาไม่มี และส่วนใหญ่ที่เราเจอจุดอับสายตาเนี่ยมันมักจะอยู่ไอ้ทางท้ายด้านขวาเนี่ย
มีทั้งหมดแหละ ด้านขวาเออ ฮะ ด้านซ้ายไม่ค่อยพลาดหรอกเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันเห็นนะ
อืม เราจะค่อนข้างใส่ใจอะข้างซ้ายอะ
ถ้าขวาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบพอมาใกล้ๆหลังรถเราเนี่ยไม่มันไม่เห็นไงมันมีมุมนั้นนะอับแน่นอนนะครับแต่ว่าซ้ายเนี่ยเราเราค่อนข้างจะชัวร์
ครับ อืม อ่าฮะ แล้วก็มีระบบเตือนการชนนะว่าระบบช่วยเบรก มีระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องทางเดินรถ แต่ว่าอันนี้ผมปิดผมไม่ชอบ
<chuckles>
เวลามันดึงพวงมาลัยอะ
ตกใจนะบางที
มันไม่ตกใจคุณนะ มันเหมือนกับเราไม่มั่นใจอะ
ดื้อดื้อดื้อมันดึง
เออมันพอเราเหยียบเส้นปุ๊บมัน
เออมันสั่นสั่นเออมันเหมือนรถมีปัญหาอะไรเงี้ยเออครับครับ
พวงมาลัยมันมันมัน เออ มันดึงไปดึงมา ไอ้ระบบเนี้ยผมจะไม่ไม่ไม่ค่อยเปิดใช้เท่าไหร่
ไม่ค่อยถูกใจนะเออ
อืมใช้แล้วเวลาขับ เวลาใช้ความเร็วอ่ะ มันจะไม่ค่อยมั่นใจ มันเหมือนกับเราต้องการอย่างเงี้ย แต่รถมันบังคับว่าเอ้ย
มันจะฉลาดมันฉลาดพอเออ
เองจะต้องมาทางนี้อย่างนี้
อ่าแล้วช่วงบางทีเราตัดโค้งตัดเคิร์งอย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้งทีเนี่ยมันก็ทำให้เราเอ้ยมันมันดึงดึงดึงเราเราตั้งใจเองแหละว่าจะจะเหลี่ยมเหลี่ยมมาด้านนี้เพื่อความปลอดภัยในการเข้าโค้งกันนะก็เอออืม
ใช่ อืม ใช่ ใช่ เราเข้าลายเราอะแต่ว่า <laughs> ระบบของมันจับได้ว่า
มันจะดึงกลับมาเราเราเราออกนอกเลนเราเราเหมือนเราจะหลับหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันง่วงนอนหรือเปล่ามันก็เลยจัดการให้มันก็ดีเกินไปนะมันก็
เราจะออกไปนอกเลน อืมอืมอืม อืม
ดีอย่างเสียอย่างนะครับ
อ่า ครับ โอเค แล้วทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวของการที่เราไปสัมผัสกับ Honda e:N วัน พลังงานไฟฟ้าจากค่าย Honda มา และนั่นก็คือ Test Drive ของ